สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคือเก่า ตอนค่ำพี่น้องเอ้ย มืดแล้ว อยู่เถียงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เถียงนาผาสุก บรรยากาศ ทว่าน้อยกำลังกินข้าวกับเอื้อยนัชชา กำลังป้อนข้าวกันอยู่ ส่วนเนยน้อยแม่นเมือนอนนำแม่เฒ่าเด้อ แม่เฒ่าบ่มีหมู่ เอาเนยน้อยมานอนนำ แบ่งกันอยู่ นัชชากะดูละครแล้วกะพ่อใหญ่มาเอา แบ่งกันอยู่ ไคกว่าบ่มีผู้อยู่นำ ไคกว่าบ่มีผู้ปากผู้เว้า
โอ้ย ไอ้ใช้เบิ่งดูแก้มนะลูก เบิ่งดู
อันน้อย
หัวตำเด้อ
อันว่า
อันว่า
อยู่กับเวลาเช้าแม่มแม่มอยู่
ใช้แก้มนะ ให้เบิ่งได้แก้มนะ
ให้เบิ่งแล้ว
อะเจ้ย
ทูจ้ากัน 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 โอ้ย ทูจ้า
ไปใช้บัดนี้
เก่งลูกเก่ง เก่งอะลี
มากินเด้อ มากินเด้อ เออ กินหมดได้ดิ มา
ไปกินข้าวนำเอื้อยนัชชาเร็ว เจ๊ใส่เจ๊ครัวขี้เมาเอ้ย
เอาหน่อยบ่
เออ
มากินเด้อ
เฮ้ย กินข้าวมาม่ำเร็ว มาม่ำเร็ว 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 มาม่ำเร็ว
มากิน กิน มา มากิน
มา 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 มาพี่มา อิหยังล่ะ <laughs> ให้กินข้าวบ่ กินข้าวเอื้อยนัชชาบ่ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแล้วลมโลด สองสามมื้อผ่านมานี่ ค่ำมาแล้วลม ยามกลางคืนเว็นมาแล้วก็ฮ้อน แล้วก็
หาแม่นะ หาแม่นะ โอ้ย ถ้ามันเป็นละลอยแท้นี่นะ จุบาย จุบาย โอ้ย ไผเฮ็ดให้นะ ไผเฮ็ดให้นะ อ่ะ บอกพ่อได้ไหม สุขสันต์วันเกิดเด้อพ่อ บ่มีเค้กเป่าให้ซ้ำ บ่มีหมากโม่ซ้ำนะฮะ ปักหมากโม่ปักเทียน เป่าเค้กก็บ่มีซ้ำ บ่ได้กินเบิดนะ จำเอง สอนเอง กินเอง
เอ้ย
ไอ้ใส่ก็ว่าเจ้าบ่มีหมากโม่ เจ้าไปซื้อมาจากไสนี่
บ่ได้ซื้อ แม่มีน้อยเอาให้
เออ นี่นะ Happy birthday to you เดี๋ยวเอาไว้ไปล้างก่อน เราอันเอามานำบ่าวมอดเลยเนาะ
มอดเอามาให้
เออ เราแบ่งให้บ่
เราให้หน่วยหนึ่ง <laughs> บ่ยอบ่ขึ้น บ่ยอบ่ขึ้น
หนักปานนั้นบ่ลูก มันหนักบ่ ไปแม่ไปล้างน้ำใส่กระตุกมากันเด้อลูกเด้อ
ไป
ถ้าอยากกินนะ เอาเล่นน้ำเมย์
บ่ บ่ กินน้ำเอื้อยเลยแม่นได้กินอีกนะ
ไป ไป เอา ไปละ ไปละ อ่ะ ให้แม่ไปล้างหมากโมลูกละ
ให้แม่ไปล้างหมากโมให้กินนะ ให้แม่ไปล้าง
อยู่คือไอ้นาซ่า เออ นาซ่า เอาน้องได้อยู่ เอ้ย เอาไว้ เอายังน่ะ ถือยังน่ะ ให้เอื้อย ให้เอื้อย ให้เอื้อย
จับเขา จับเขา กินนะ
เอาข้าวเร็ว
มากินก่อน ถ้าอยากกินหมากโมนะ กินก่อน ถ้าอยากกินหมากโมนะ
ยามแลงมันสิกินข้าวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ใส่ของเล่นบังคับเด้
หาของเล่นบังคับเด้ ไปหาเด้อ หาเด้อ เกี่ยมสีหลักไปได้นะ
หาของเล่นไว้ เอาก็ <laughs> ลุก ลุก ลุก
เกี่ยม เกี่ยม
ว่าจังหวะเหมาะเจาะแท้ ข้อยก็ว่า ข้อยว่าเจ้าก็คิดออกเลยบ่
เออ ข้อยบ่ได้ ข้อยลืมว่าข้อยเอามา
นะ เป่าเค้กให้พ่อ เป่าเค้กให้พ่อ นี่เป็นเค้กวันเกิดของพ่อเธอ เอาเทียนก่อน
บ่ได้สิไปเป่าเนี่ยนะ ลมบึนๆ โด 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 บ่เฮ็ด อิหยังหาม แม่นหยังนี่ หามเคยกินอยู่ แม่นหยัง
บอกมันมาเอาใจ
เออเนาะ อันว่า เฮ็ดหยังอะน่ะ ฮะ เข้ากระตุกแล้วป้าลุงเอ้ย ออกแล้ว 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 ไปใส่เด้บัดนี้ เอ้า อ้าว
ไหนทำไม ฮะ อ้าว อ้าว
หืม โย่ อ้าว ได้บัดนี้ อ้าว
Birthday to you นะจ๊ะ ลูกบ่ติดไฟมานั่งแน่เฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว เออ มาหาสิเขานั่งตักเลยบ่ลูก นั่งตัก นั่งตักจ้ะ โอ้ย ใช่ละ ค่อยก็ได้ เป่าเค้กวันเกิดพ่อจ้า
เออ
เออ เออ เฮ้ย สิหาย อ่ะ เข้ามา อ่ะ ข้างในก็ได้ อ่ะ ข้างในก็ได้ สุกหรือบ่สุก
สุกเกินแล้วข้อยว่า
มา มา มา
ได้กินคือ
เอาเลย มันคือบ่ถึงวะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ป๊าดโถ
สุกเกินพุ่นแหละ ว่าหยัง โอ้ ได้เค้กสองก้อนเลย
โอ้ ได้เค้กสองก้อนเลย วันเกิดพ่อบักหำ เอ้า
นี่ไง วันเกิด ยากอะไร
นี่
สองเหลี่ยมพออีก
สิอยู่ให้บ่เนาะ ค้างไว้ติ ค้างไว้
บ่อยู่ บ่อยู่
ปรับลงมาเนี่ยนะ
บ่อยู่ดอก
ครับ ถ้าลมพัดก่อน มาห้ามก็งงเลย Happy birthday to you.
บ่อยู่ บ่อยู่
เดี๋ยวลมไปหยุด
ให้บ่เข้าวังเข้าทัด
Happy birthday to you เอาเป่า เป่า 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 เป่า
Happy birthday to you.
เป่า
ลูกพี่เอาเป่า
เขาบ่
ให้เขาได้
ฮะ
เอ้า ลูกพี่
เนาะ เออ เป่าเป็นเลย
ให้ลูกพี่เขาเป่าก็ได้ ลูกพี่เขาเป่าก็ได้
มา พี่หาสิเป่าให้ นี่ก็มาเป่าอยู่ใน โอ้ย ลูกเขาอาที่เธอกินเลย
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อ มาทำให้
เดี๋ยวแม่ ให้แม่คิดกัน
ให้แม่คิด
คิด คิด
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อ
คิด คิด มันเงียบ
เอาพ่อลูก เดี๋ยวพ่อให้เป่าดีวะ
เออ เออ ร้องเพลงก่อน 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 เด้อ
เอา
เอา มันยังลงอยู่เลย
คือเป็นไงพี่
อยู่ในเนาะ มันบ่ถือ ไหนลอง ลอง ลองมาเลย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าครับหน่อย เป่าดิ
เป่า เป่า
เป่าเร็ว
เป่า เป่า
เป่า เป่า
เป่า ยังบ่ดับลูก เป่าไหม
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 เป่าไหม เป่าไหม เป่าไหม เป่า เป่า
เป่าแล้ว เป่า
เป่า เป่า โอ๊ย เป่า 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 เอาโอ้ย บ่ได้เป่าซ้ำ เอาไหม เอาไหม ให้ลูกเป่าก่อน
จับมือไว้เลย
มันจะจับมือไว้อยู่
อ่ะ เป่าเลยลูก เป่า เป่า
Happy birthday to you อ่ะ เป่า เป่า
เป่าเร็ว
เป่า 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 เป่า
ปูปูเร็ว ปูปูเร็ว
อ่ะ เป่า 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 ให้พ่อเป่าซะ ให้พ่อเป่า
เพียง
น่เย้ มีความสุขมากๆ อายุมั่นขวัญยืน
จะได้เค้ก
ร่ำรวยเงินทอง
จะได้เค้กพอลูก
น่า
ถอดออก ถอดออก
น่า ถอดเอ้ย ไป ออกนอก บัดนี้ไปกินข้าวไป
ไป เรียบร้อย
เรียบร้อย เป่าเค้กให้พ่อเหี่ยว อ่ะ เอ้ย ลูกข่อย อ่ะ เป่าอีก เป่าอีก เป่า ถือหยังฮะ อ่ะ ไว้ เอาไว้ซะ เออ แม่สิปาด โอ้ย คนน้อย จะเป็นคนน้อยฮู้จักความ อ่ะ เป่า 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 เป่าให้แน่ เป่าให้แน่ เป่า น่า ลองดูป่ะลุงเอ้ย จักความแฮง เอาขึ้นมาพี่ลูก กิน กินให้อิ่ม กินให้พอ มันก็มุ่นเบิดแล้วเฮ้ย โอ้ รีบปิดโลด อันเนี้ย มาให้แม่ไว้ มาเทียนน่ะมา โอ้ย ไปกินได้บ่นั่นน่ะ พอดีเลย พอกินได้เป่าเค้กเลย เอาหมูเป็นเค้ก
อ้าว มันมีเทียนเอามือไป
เป็นจังได๋ ฮ่า แล้วจ้า เบิ่งดูฮ่า เบิ่งดูป่าลุงเอ้ย เห็นอยู่บ่เนาะ ก้มส่องหา เพิ่นว่า ไม่ไปไสเนาะ เทียน เทียนไปไสลูก เทียนไปไส หืม อีกแล้ว ให้เอาไปไส บ่ โอ้ย ส่องหา ป่าลุงเอ้ย พวกนี้ผม
น้ำได้ไหล
น้ำไหลออกบ่ เทียนมาถือข้างมาแล้ว กินหลายคำอยู่
นะครับ ก่อนเอากินดูสอง
สองสามคำบ่
ที่ข้าวผมกินข้าว
อิหยังลูก อิหยัง หาหยัง หาหยังบัดนี้ นั่นเด้ บ่แม่นบ่น่ะ โอ้ย หาก็บ่เห็น แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ ขอบใจก่อน ขอบใจก่อน ขอบใจ โอ้ย เป่าบัดนี้ เป่า เป่าบัดนี้ เป่า นูบูด <laughs> คือขนาด
ยำ ยำ ยำให้เป่าคือบ่เป่า
หาอีกได้อันหนึ่งนะ มันฮู้จักว่ามีสองอัน ฮู้จักครัว
อันว่าเทียนมีจักอันนะ
เทียนมีจักอัน
อีกด้วยเห็นอันนี้ นี่ นี่
สอง สอง มา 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 มา
อ้าว
หักแล้ว เฮ็ดบ่ได้ได้บ่เนี่ย กินซะ
หาแม่อันหนึ่ง หาสิหาได้บอกฉันว่า
เอาไปส่งกับครอบครัวมีน้อยกับถูกจักน้ำอ้อย
น้ำหยังบ่
มันเป็นงงน้ำหยังน้ำหยัง
อ้าว เจ้าก็บอกให้เราเดาบ่
ก็ให้เดาแล้วเว้ย เดาได้ก็บ่ถืก ซิมเบิ่งว่าให้มีน้อยเป็นคนซิม
มีน้อยว่า
มีน้อยซิมคือไปน้ำอ้อย มีน้อย
มา พาเลย กินข้าวไป หิวข้าวได้ไหม กิน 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 มากินข้าวเหรอ ข้าวถมเหรอ โน่ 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 โน่
โน่
โน่ แต่สิมาก่อยหาหยังของหูดี
สมบัติ ว่าไงดิ ใส่ละมีนะเด้อ สิปาดบักโม
อยู่ไส
พูดไม่ได้เลยนะ
น่ะ
เซาเลยบักโมนี่ห้ามกินเด็ดขาดนะครับเนาะ
บ่กินดอก เบิ่งว่าแม่สิเอาปลาให้กินนี่ กินบ่ได้ สุพักก็ได้
เป็นหยัง
กินบ่ได้ มันสิเจ็บท้อง
ลำไส้ยังอ่อน ลำไส้ยังอ่อน
โน่ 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 นี่ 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 แม่เอาไข่ให้กิน เอาปลาให้กิน กินบ่ได้ลูก กินบ่ได้ เอาแม่ เออ นาซาไปถิ่มซะ เออ นาซาจะเอาไปถิ่มนะ
มันเน่าเลยนะ มันเน่า
เสียแล้วลูก มันเสียแล้ว
เสียแล้ว กินบ่ได้อีก
มันเสียแล้วลูกละ มันเสียแล้ว มันเสียแล้ว เออ นาซาเอาลงไปเชื่องไว้ก่อนลูก น้องสิเฮ็ดนี่
เอ้ย ถึงเรียบร้อย
มา เขาลูก เขามา เขาที่
เอาไปเผาไว้นะ
ไป ไปแล้ว มันอยากไป
กินเค้กก่อนไปตรงนี้
เค้กมันเกิดก่อนบ่ ที่ชาวบ้านมันเป็นเค้ก ให้เจ้าถือว่ามันเป็นเค้กเด้อ เอามาลูกแม่ กินปลาบ่ มาหากินปลาบ่ เออ มาหาปลาซะ เออ แม่เอาปลาเด้เนี่ย เอาปลา เอาปลาตัวนี้บ่ เออ มาหากินปลาตัวนี้ เออ แม่สิบ่มีเป็นยันกลาง นะ เป็นแบบกลาง
นอนอยู่บ้านใหม่กลางคืนมาแม่กับลูกนอนบ่เคยคนละที่ ลูกก็ไปทางหนึ่ง แม่ก็ไปทางหนึ่ง
ก็เมื่อยแฮงได้เมื่อคืน หัวเขาบ่ได้นั่น เพิ่นหลับประมาณเที่ยงคืน แต่ได้ยินอยู่ในหูนะบอล
เพิ่นเอาหยังเพิ่นกินไปกินมาอยู่ เพิ่นอยู่กับไผเพิ่นอ่ะ
ลูกเดียวเพิ่นแหละ มา
หายอยู่ค่ะ
เอากินไข่ซะ กินไข่ บ่ มันก็เล่นเนาะ ไปนอนเว้นน่ะสิฮู้โลดเป็นแนวใด นอนหัวแลงเลย มันก็หวานอยู่หมอกัน
เอากินเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลง
มา มา บ่กิน
กินโอ กินไข่
บ่กินปลาค่ะ มันสิเจ็บคอหมอแน่นะ ป้อนพ่อ แม่พ่อบ่ได้กิน เออ ถ้าบ่ติดแก้มให้นะ คือสองอันคือคักค่ะ แล้วถ้าเจ้าบ่ติดให้
โดย
ฮะ ไปยุบครับ ชมครับ ว่าจะกินดอก อ๋อ โอเค เออ ให้เลย นะชากินให้ลูก เอาให้นะชากินซะ บ่ให้กิน บ่ให้กิน มาสิเด้อ ถิ่มแล้ว ผู้ถิ่มให้ไก่กินแล้ว มันเสียแล้วลูก มันบูดแล้ว มันบูดแล้วลูก มันบูดแล้ว พ่อแม่ถิ่มแล้ว กินตัวได้กินตัวนั้นลูก มันบ่ดี อ่ะ ให้พ่อ ให้พ่อป้อนนะ เอาไข่ให้นะ ขอบใจเด้อ เอาไปให้พ่อ ให้พ่อป้อนหน่อยนึง อ่ะ ครับไว้หน่อย
มา มาเร็ว เอาไปตำหุงให้นะ ตำหุง ตำหุง เอาตำมาหุง ตำมาหุงมีอยู่มากมาย แซ่บอะไร อ่ะ สำหรับน้องสาว แซ่บ
ที่บนเราชอบสุดท้าย ลมหนาวแล้ว
มันขึ้นในร่มนี่ทางจะ
ลมเลย เอาบ่ลมแห้งไปเลย
อันนี้เป็น
มันขึ้นอย่างเงี้ย
คนเมื่อยแห้งมานอนตะเวนอยู่
ไปโทรไปนอนแล้ว
ฮะ
เขาโทรมานอนแล้ว
ครับ ฟังให้รับ เพลียแห้งนะ
เดี๋ยวการเดินทางนะ
คือไม่เอาเลย
ซองเพิ่นอีกได้ โอ้ย
โอ้โห โอ้โห เอาเบิ่งตัวเองว่าลูก
มึงพูดปะลุงก็ซองเบิ่งแงนเบิ่ง โอ้ย ถ่ายเบิ่งนี่
จะได้คือไอ้เนยได้เบิ่งหลังกล้องคือบ่เห็นเฮาว่าแหละ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม